สวัสดีครับเมื่อนีวิตผู้เขียวมาเปิดราคาข้าว้วยหนาคอกครับผมครับอ่วาวลายครับไปพ่อละเอียดในตัวก้วยกันเลยครับค้วยแม่นี่สูงลอยสามสิบแปดบัวครับผมสถานะตอนนี้ยังท่องว่างอยู่ครับเปิดพร้อมลูกสาวครับผมเปิดโคมลูกสาววัยแปดเดือนอว่าวัยเจ็ดเดือนเจ็ดเดือนครับผมเจ็ดเดือนว่าผิดลูกสาวเจ็ดเดือน แม่สูงร้อยสามสิบแปดบวกเบิ้งลำาตัวครับผมสลักชัดเจนครับผมนาเขาครับผมนาเขาตาแต้มแจ่มแจ่มรายละเอียดดีครับผมเรียบสวยครับเรียบสวยสลักชัดเจนเรียบสวยสลักชัดเจน บึงรั้มตโตครับ,บตัวเบื้อง้ายมาเนี่ยโค้งห้างงายไปห้างลรือครับผมท่ายง่ายถ่ายง่า่ายหนาสัลังป่าบูสัลังตรงดีสัลังตรงดีครับผมสัลังตรงดีมึงไล่เหยียดครับ ลำตัวผ่านส่เปิดความลูกสาวดวยครับเด้อเปิดความลูกสาววิตผู้เขียวสิเปิดนราแะค่ะหนึ่งแสนสามมื่นแปดพันครับผมค,ควายโคบนี่ลูกสาวงามๆลูกสาวงามๆลูกสาวไววเงียบเดือนดีครับตัวลูกสาวลักชัดเกน ตาเตียมจำจบลูกสาวครับลูกสาวลูกสาวใบเกียรติเดือนยังกินนน้ยโยครับนี่สวยครับลูกสาวสวยลูกสาวงามเลยแหละ สาวสวยไทยครับไายสาววัยเกือเดือนกินน้มดูน้ำจบจบอยู่สนใจยังได้ก็ทักมาได้ด้วยครับเด้อโคบนี้เปิดไว้หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพันครับผมต่อร่องได้ รับตัวยาวดีครับแม่ลำตัวยาวดีเบอร์วิทย์ผู้เขียวกะ062 693 3350ครับผมย้ำอีกทีครับ062 693 3350เบอร์วิทย์ผู้เขียวนะครับเด้อ ิดดต่อไ้อไทายละเอียดในตัว้วให้เบิ่งอีกรอบนึงครับผมล้งตรงดีสันร้างปะบูครับพ้่อแม่ เปิดพร้อมลูกสาวโคมนี้ถ้าลูกสาวครับ รับสำหรับคลิปนี้ก็ตอนนี้นะครับเนาะ